ต่อไปนะคะจะเป็นการแสดง Hammock Kids ของน้องเชอร์ น้องเรนนี่ น้องโฮมี่ น้องดิสนีย์ น้องพราว น้องสายะ น้องอายะ และน้องจินนี่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผมมีดิสนีย์จินนี่ค่ะ Butterfly ค่ะ สะบัดข้าง
You know I got ya. You know that I got you like that. Ain't nobody gonna have your back like the way I do. Love it, just say you do.
รอสองที่ นะคะทุกคน
You know you got me. Everything you do, everything you did, everything I wish I was with makes me feel alright.
ก้าวเท้า ขวาไปข้างหน้าค่ะ
I'm just saying so. I really like it.
เท้าขวาไป เอาเท้าซ้ายออกไปข้างหลัง
Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do.
พับ ผ้ามาด้วย
I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do.
ข้าง ขา
I love you and me, dancing in the moonlight, nobody can see.
เตะขา
It's just you and me tonight. I love you and me,
เข้า butterfly นะ คะ
dancing in the moonlight, nobody can see.
ลงมาได้
It's just you and me tonight. Look at you now, look at me.
อายะสายะพาวเตรียมตัวค่ะ
Are you ever, ever gonna find someone like this? Look at you now, look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this? You're the reason my heart skips drums. Just a little touch, my world stops.
ขึ้นมายื น
Finally, I know that you're mine. I don't wanna fall, don't wanna play this game of love. Oh, oh, there's nowhere to hide.
มือขวายกขึ้น เอาเอา ศอกมาข้างหน้า
I really like it.
หันหน้ามา ทางนี้
Nothing in the world can make me feel the way you do the things you
มือซ้ายดันแขนตึงเท้าซ้ายคืนไปหลังห้อง
do.
ขาซ้ายตึงๆ
I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do.
สองมือจับ หัวศีรษะขาซ้ายตึงๆเท้าขวานั่งลง ขาซ้าย ตึงๆขาขวา
I love you and me,
นั่งลงค่อยๆช้าๆเอาหัวแตะผ้าไว้
dancing in the moonlight, nobody can see.
เอาเท้าขวาลงมา
It's just you and me tonight. I love you and me,
ควาย สามที ดีค่ะ
dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight.
ลงมาได้
Look at you now, look at me.
เชอร์เรนนี่ และก็สองชั้น
Are you ever, ever gonna find someone like this?
ค่ะ
Look at you now, look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this? Ever, ever gonna find someone like this?
I don't care about your first love, this should be your last one. Nothing like your last one. You look better on me, that's fashion. Won't block your shots, lights, camera, action. Never been a love me over love me not way.
สาม สองหนึ่งไป
Everybody better tell him better not change. I love you, I love me, I love wait. Which one I love better, better off not saying.
นี่จับสูงแขนยืด แอนออกไปสามสองหนึ่งไป โอเค ต่อท่าโพสค่ะโฮมี่ดิสนีย์จินนี่ค่ะ
I love you and me.
ยืนข้างหน้านะ สะบัดท่า
Oh, the first day that we signed up for
เข้าไปนั่งรอเพื่อนด้วยเอาผ้าคลุมศีรษะ ยกขึ้นนั่งลงยืดก้นขึ้นยกก้นขึ้นรอโฮมี่ก่อน มือจับสูงรอโฮมี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ อันนี้เป็นโกสนะคะ โอเคนอนลงเป็นมัมมี่ ท้องท้องแข็งแรงยืดขาออกมาค้างไว้โฮมี่ค่อยๆเอาศีรษะไปข้างหลังนอนลง ไม่เป็นไรลงจากผ้าได้ค่ะ โฮมี่ออกมาลงจากผ้าได้ เตรียมตัวคิวปิดนะคะ ขึ้นไปยืน เท้าขวาล็อกผ้าเอาเท้าขวาล็อกผ้าก่อนอุ้ยเท้าขวาค่ะข้างนู้นข้างนู้นเอาเท้าข้างนู้นล็อกผ้ามือซ้ายดันขาซ้ายดันสูงสูงเปิดมือซ้ายทีหนึ่งจับผ้าเอาเท้าขวาออกเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายล็อกผ้ามือขวาดันช้าๆขอค้างด้วยสามคนเปิดมือค้างสามสองหนึ่งลงและเจ็ตสกีสูงๆเลยขึ้นไปค้างปึ๊บสามยืดตัวตรงตรงสามสองหนึ่งลงได้เคลียร์เท้าออกอายะสายะพาวค่ะดาวค่ะเป็นด้านหน้าสะบัดผ้าเท้าขวาใช้คนไปเอาผ้าจากตรงกลางมาเยอะๆและหันหน้ามาหาคนดูนะคะ มือจับสูงอีกนิดนึง ยกตัวเอาเท้าเข่าขวาวาง กดท่าเท้าซ้ายลง กดท่าขาซ้ายลง ล็อกสักครู่ มือจับผ้าสูงประมาณไหล่ท่าดาวค่ะไป แข็งแรง ยืดแขนตึง สาม สอง หนึ่ง ลงค่ะ ต่อด้วย คิวปิดเจ็ตสกีเฮลิคอปเตอร์ ขึ้นไปยืนใช้เท้าขวาล็อกนะ ช้าๆค่ะ ยืนพร้อมกัน เท้าขวาล็อกค่ะ มือนี้ยัน เท้ายัน เปิดมือหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง อ่า หนึ่งครั้ง เปลี่ยนขา เอาเท้าขวาออก เอาเท้าซ้ายล็อก เปลี่ยนขา โอเค เท้าขวาล็อก เอาเท้าซ้ายล็อกขอโทษ มือขวาดัน เท้าขวายัน ปล่อยมือขวา เปิดออกทีนึง พัก สาม สอง หนึ่ง ดึงตัวตรงล็อกสองเท้า เตรียมตัวไปเจ็ตสกี สูงสูง และเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ ไม่เบรกค่ะ แตะพื้นเลย มอง มองพื้น สาม สอง หนึ่ง ลง เชิญเท้ามาหัวใจค่ะ ยกยาวไปเลยค่ะ ดึง ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ ไป วนวนเลย ท่าที่เท้าแค่ใส่ได้ เอาปิดปิดหัวได้ แล้วก็ลง อันนี้เป็นหัวใจค่ะเป็นเต้นหน่อยแล้วหัวใจ โอเคลงมาค่ะ เรนนี่เดสนี่เฮลิคอปเตอร์ค่ะ เอาเอามีด้วยเหรอได้นะไป ขึ้นเจ็ตสกี ขึ้นอีกขึ้นโอเค โฮมี่ค่ะ เอาโอเค มือแตะพื้นแล้วหันหน้าไปหาโฮมี่ มามา ค่ะ แล้ว ไม่หัวลงแล้วมือแตะกันพื้นนะ รอสักครู่อยู่ท่าไปไปขึ้น นี่ขึ้น โอเค เท้าเตะกันแล้วขาเตะกันแล้ว มือแตะพื้นหน่อยไหมโอเคค้างสามสองหนึ่งลงได้ค่อยเท้าออกทีละข้าง เชิญค่ะเชิญค่ะท่าสุดท้ายค่ะฝึกเงื่อนค่ะ อีกครั้งหนึ่งเชิญ หันหน้ามาให้ กางขากว้าง โอเค เดินข้างไปที่เอว เดินข้างไปที่หัวเข่าข้อเข่าข้างบน แค่นี้ก็ได้ ลงได้ค่ะ ทุกคนตบมือให้ตัวเองด้วย
และก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดง Hammock Kids ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์น้องๆแปดคนหน่อยได้ไหมลูก มาข้างหน้าเลยค่ะ
ไปยืนยื
เอามาข้างหน้าเลยลูก หมายคนไหนเด็กสุด คนไหนเด็กสุดยกมือขึ้น มาขอสัมภาษณ์เด็กสุดก่อน ชื่อน้องอะไรลูก
น้องโฟ
น้องโฮม น้องโฮมมี่ใช่ไหมน้องโฮมมี่อายุกี่ขวบลูก
หกเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ ฝึกนานไหมคะ เมื่อกี้เห็นแบบเก่งมากๆเลยปีนผ้าได้
ไม่
ไม่นานสนุกเหรอลูกชอบไหมคะ ชอบสนุก โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะ ต่อไป เรียงเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ชื่อน้องอะไรลูกมาข้างหน้าเลยค่ะ
ชื่อพาวค่ะ
น้องพราวกี่ขวบคะ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบแล้ว น้องพราวฝึกฝึกมากี่เดือนแล้วคะ นานไหมลูก
นานค่ะ
ฝึกมานานแล้วใช่ไหม ชอบท่าอะไรที่สุดเลย
ไม่มีค่ะ
<laughs> คือหมายความว่าชอบทุกท่าเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องเชอ น้องเชอกี่ขวบลูก
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดขวบแล้ว น้องเชอชอบท่าไหนที่สุด
ก็ชอบทุกอัน
ชอบทุกท่าเหมือนกัน ฝึกนานไหมลูก
นานอยู่
นาน โอเค เก่งมากๆ ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องเรนนี่ อ่ะ น้องเรนนี่กี่ขวบลูก สิบขวบแล้ว น้องเรนนี่ชอบท่าไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบไดเปอร์
Diaper อืมแล้วเมื่อกี้คือโชว์ไปด้วยใช่ไหม diaper ใช่ไหมลูก เก่งมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะ อ่ะ ต่อไป น้องดิสนีย์ น้องดิสนีย์กี่ขวบลูก
เก้าค่ะ
เก้าขวบแล้ว น้องดิสนีย์ฝึกฝึกมานานไหมลูก
ห้าค่ะ
ห้าครั้ง เก่งมากเลย เมื่อกี้เห็นแบบโชว์ไปตั้งหลายท่าเนี่ย ชอบท่าไหนที่สุดลูก
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ นี่ขอบคุณค่ะ อ่ะ ต่อไป น้องอายา น้องอายากี่ขวบคะ
เก้าขวบ
เก้าขวบแล้ว น้องอายาชอบท่าไหนที่สุด
ค่ะ
ชอบทุกท่า โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องซายะ มา น้องซายะกี่ขวบคะ
สิบขวบ
น้องซายะสิบขวบ แล้วน้องซายะชอบท่าไหนลูก ชอบทุกท่าเลย ฝึกมานานหรือยังคะ นานไหมลูก นานใช่ไหม นานแล้วใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะลูก อ่ะ ต่อไปน้องจินนี่ น้องจินนี่กี่ขวบคะ
สิบค่ะ
สิบขวบแล้ว น้องจินนี่ว่าท่าไหนยากที่สุด
ทา
มีไหมหรือว่าง่ายทุกท่าเลย
ง่าย
ง่ายทุกท่าเลย เก่งมาก ขอบคุณค่ะ พร้อมรับของรางวัลกันหรือยังเอ่ย ใครอยากได้ของรางวัลบ้าง ยกมือขึ้น โอ้โห อยากได้ทุกคนเลย โอเค โอ้โห ของรางวัลกล่องใหญ่มาก ว้าว ขอด้วยได้ไหมเนี่ย มาเตรียมพร้อมรับของรางวัลกันเลยดีกว่า
ไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้เขาเรียก ทีละคนค่ะ ผมมีใคร
มาเริ่มจากคนแรกน้องเชอค่ะ
ฉันจะเอาท่าไหนคะ
โอ้ยรับบนท่าด้วยไม่ธรรมดา คลาสนี้รับกันท่ายากนะคะ โอ้โห ไม่มีใครยอมใครเลยทั้งคุณครูทั้งลูกศิษย์นะคะ
โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
มองกล้องเลยลูก
อ่าเรียบร้อยครับ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไป น้องเรนนี่ค่ะ
เดี๋ยวท่าไหนคะ ฮะ โอเคยิงกันมา เอากี่ชั้น หนึ่งกันนะ
โอ้แอบได้ยินแว่วๆมีเลือกชั้นกันด้วยนะคะว่ากี่ชั้น อ่าอันนี้รับรางวัลบนที่สูงกันบ้าง
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม โอเคครับ
อ่ะ ต่อไปน้องโฮมี่ค่ะ
พรุ่งนี้เอากลับหัวใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ ขึ้นขึ้นไปดูกันดิ
อ่าน้องโฮมี่กับท่าเฮลิคอปเตอร์นะคะ
จัดได้ ขอข้างขอข้าง ขอข้างขอข้าง ขอข้างข้าง โอเคเอามือมาให้กูจับตรงกลางเปกแล้ว เปกเปกเปก รอสักครู่
สามคนแล้วนะคะ ไม่มีใครธรรมดาสักคนเลย
โอเคเอาหนึ่งสองสามมาค้างไว้หนึ่งนาทีนะครับ
ค่ะไม่หนึ่งนาทีด้วย
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ต่อไปนะคะน้องดิสนีย์ค่ะ
เนี่ยท่าไหนคะ เจ็ตสกี
เฮลิคอปเตอร์หมดเลยมีเลือดลงห่วงเลย
อันนี้แค่เจ็ตสกีค่ะ
โอ้โห สูงมาก
โอ้โห
ขี่ไว้ปล่อยปล่อย
น้องดิสนีย์กับท่าเจ็ตสกีนะคะ
อ่าหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
โอเค ต้องปล่อยปล่อยลงก่อนลงก่อน
ต่อไปค่ะน้องพลาวค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็น้องพลาวก็มากับท่าเจ็ตสกีเช่นกันค่ะ
อ่าโอเคครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะน้องซายะค่ะ
อะไร เจ็ตสกี
เจ็ตสกีเหรอคะ โอเค น้องซายะก็มากับท่าเจ็ตสกีเช่นกันค่ะ
อ่ะพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะน้องอายะค่ะ
เจ็ตสกีค่ะ
เหมือนกันโอเค น้องอายะก็เจ็ตสกีเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวคุณลงข้างบนได้
หมดแรง อ่าพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ และคนสุดท้ายน้องจินนี่ค่ะ
รอข้างบนนะคะ
<laughs> น้องจินนี่ก็ท่าเจ็ตสกีนะคะ
เจ็ตสกี
คุณครูก็เลยต้องรอข้างบนเลยค่ะ
มี
อ่าหนึ่งสองสามมันก็เหมือนกัน โอเคครับผม
รับรางวัลกันเรียบร้อยนะคะ ขอขอบคุณเด็กๆทั้งแปดคนแล้วก็ขอบคุณคุณครูลูกหมีผู้ฝึกสอนด้วยค่ะ เด็กๆถ่ายรูปรวมกับคุณครูเลยลูก
หมดไหมคะหนูให้
ได้ครับหมด
Hammock Kids นี่นะคะเป็นการออกกำลังกายที่มีหลักของโยคะแล้วก็พิลาทิส
หนึ่งสอง
มีการเต้นเทคนิคกายกรรมที่เข้ามาผสมผสานกัน
หนึ่งสอง
แล้วก็อุปกรณ์หลักๆก็คือเปลผ้าแบบที่เด็กๆแสดงไปให้ชมกันเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองท่านไหนสนใจที่จะพาน้องๆมาสมัคร สามารถมาสมัครได้เลยก็จะได้ ท่าสวยๆแบบที่คุณครูลูกหมีสอนที่น้องๆโชว์กันไปเลยค่ะ
เอาสติกเกอร์มาให้ เรียงหน้ากระดาน โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นความสวยงามพริ้วไหวของบัลเล่ต์กันบ้าง ขอเด็กๆเตรียมตัวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ